สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาอยู่ที่ สถานีรถไฟกรุงเทพ หัวลำโพงครับ เหตุที่ผมพามาเที่ยวสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะครับ ก็เพราะว่า ภายในสิ้นปีนี้ ทางรัฐบาลเขามีแผนที่จะ ปิดหัวลำโพงครับ โดยย้าย การรถไฟไปเริ่มต้นที่สถานีกลางบางซื่อ ผมก็เลยจะมาถ่ายคลิป เก็บไว้เป็นความทรงจำ ของหัวลำโพงว่าครั้งหนึ่ง เคยรับใช้คนไทยมา100 กว่าปี ผมจะพาเดินเข้าไปในหัวลำโพงครับ แต่ว่าวันนี้เป็นช่วงโควิด เราไม่สามารถเดินเข้าทางประตูด้านหน้าที่เป็นโดมได้ จะต้องเดินออกมาทางด้านข้างครับ เพื่อไปเข้าประตูทางด้านข้าง ทางเชื่อมต่อของสถานีรถไฟฟ้า MRT หัวลำโพง กับตัวสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด วันที่ผมมาถ่ายคลิป ก็ประมาณ กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ รถไฟยังเปิดให้บริการไม่ครบทุกขบวน ทำให้ผู้โดยสารก็ยังมีปริมาณไม่มากครับ ทางเข้าภายในสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง เข้าได้ทางเดียวนะครับตอนนี้ มีการสแกนวัดอุณหภูมิ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดมือก่อนเข้ามาภายในครับ เมื่อเข้ามาแล้วช่องขายตั๋วจำหน่ายตั๋วก็จะอยู่ทางด้านซ้าย เดินเข้ามาตรงกลาง ในโถงส่วนนี้นะครับ เป็นที่พักรอผู้ ขบวนรถ ซึ่งบริเวณนี้ เป็นพื้นที่ปรับอากาศทั้งหมด ระหว่างรอเดินทางครับ ผู้โดยสารสามารถ มาใช้บริการบริเวณนี้ได้ มีร้านอาหารอยู่ทั้งชั้นล่างและชั้นบน มีศูนย์อาหาร ทานให้อิ่มก่อนเดินทางครับ ผมจะพาเดินทะลุไปที่ชานชาลาของสถานีครับ เมื่อเดินออกมาที่ชานชาลาฝั่งนี้นะครับ จะไม่มีระบบปรับอากาศ เป็นโถงโล่งๆ จากทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นชานชาลาที่ 1 2 3 4 5 ถัดไปเรื่อยๆ ตามป้ายบอก เก็บภาพเหล่านี้ไว้อยู่ในความทรงจำครับ เป็นที่ระลึก ว่าครั้งหนึ่ง สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพง เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เก่าแก่ที่สุด มุมย้อนอดีตของการรถไฟครับ มีรถไฟขาล่องเข้ากรุงเทพเทียบชานชาลาพอดีครับ ส่งผู้โดยสารที่ปลายทาง ส่วนที่ชานชาลาที่ 9 นี้ เป็นรถขบวนออกจากหัวลำโพงนะครับ เป็นขบวนรถเร็วกรุงเทพสุไหงโกลก รถไฟสายที่ยาวที่สุดในประเทศไทยครับ ก็คือสายนี้แหละครับ กรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปแห่งความทรงจำนี้ด้วยนะครับ อยากไปที่ไหนผมจะหาโอกาสไปถ่ายคลิปมาให้อีก สวัสดีครับ